สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำนะครับผมว่า แบตเตอรี่ขั่ว R นะครับผมของเชฟโรเลตนะครับผมใช้แบบไหนครับผมแบตเตอรี่ขั่ว R นะครับผม นี่นะครับผม เซนโตไปซื้อมาใส่เชฟคันนี้ครับผมเป็นแบตเตอรี่ขั่ว R นะครับผมเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ขั่ว R ดูแบบไหนนะครับผม มาดู เราจะหันหน้าเข้าตัวเลขตรงนี้นะ เข้าตัวเลขนี้ 55D 26R นะครับผม 26R แล้วในกล่องล่ะ ในกล่องก็เขียนโค้ด 55D 26 นะครับผมไม่มี R ส่วน ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับผมจะเขียนว่า R หรือ L นะครับผมอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับผม เราดูยังไงครับผมดูจาก ลูกนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมก็ ไม่ค่อยรู้ลึกซึ้งเท่าไหร่นะครับผมก็ดูลูกนี้เป็นตัวอย่างครับผมในกล่องเขียนว่า R นะครับผม ของเชฟเราใช้ขั้ว R นะครับผม R ถ้าหันหน้าแบบนี้นะครับผมแบตเตอรี่ขั้วบวกจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมขั้วลบจะอยู่ขวามือนะครับผมส่วนเสาหลักของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ชิดตัวเรานะครับผม อยู่ชิดตัวเราดู ถ้า เราหมุนไปอีกทาง ไอ้ขั้วแบตเตอรี่ มันจะไปอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผมมันก็จะงงกันนะครับผม เนี่ยก็จะงงตรงนี้ ดังนั้น เรา ดูขั้วหลักนะครับผมเป็นหลักนะครับผมว่าอยู่ฝั่งเราหรืออยู่ฝั่งห่างเรานะครับผมตัวนี้อย่างเช่น ตัวนี้อยู่ฝั่งเรานะครับผมอยู่ฝั่งเราตัว โมเดลนี้อ่านได้ครับผมอยู่ฝั่งเรา หลักอยู่ฝั่งเราไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้นะหลักอยู่ฝั่งเราซ้ายมือจะเป็นบวก ขวามือจะเป็นลบนะครับผมนี่คือแบตเตอรี่ขั้ว R นะครับผม ซ้ายมือจะเป็นบวก ขวามือจะเป็นลบนะครับผมเนี่ยดูตามรูปนี้ได้เลยครับผมแบตเตอรี่ขั้ว R นะครับผมสำหรับรถเชฟโรเลตออฟตร้าคันนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ขั้ว R นะครับผมเวลาน้องๆไปซื้อนะครับผมก็ สังเกตง่ายๆหันหน้าเข้าเรานะครับผมบวกอยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือลบอยู่ ขวามือนะครับผม ทีนี้เซนโตก็จะ พาน้องๆไปชาร์จนะครับผมตัวนี้ซื้อมาใหม่แล้ว นี่ น้ำกลั่นน้ำกรดนะครับผมน้ำกรดยังไม่มีนะครับผมเป็นแบตน้ำนะครับผมเดี๋ยว เซนโตจะพาน้องๆไปเติมน้ำกรดแล้วก็ไปชาร์จกันครับผมติดตามวิดีโอตอนต่อไปนะครับผม